ตัวอย่าง สามจุดสิบห้า นะครับ เขาให้ fz เท่ากับ สาม z กำลังสี่ ลบ สอง z กำลังสาม บวก แปด z กำลังสอง ลบ สอง z บวก ห้า ส่วนด้วย z ลบ i นะครับ ตรงนี้ถ้าเราพิจารณา fi นะครับนะ fi สังเกตว่าตัวเนี้ยก็จะได้เป็น สาม i กำลังสี่ ลบ สอง i กำลังสาม บวก แปด i กำลังสอง ลบ สอง i แล้วก็บวก ห้า นะครับ ส่วนด้วย i ลบ i นะครับ เห็นไหม ปรากฏว่าตัวนี้หาค่าไม่ได้นะครับ หาค่าไม่ได้ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าตัวส่วนเห็นไหม i ลบ i ก็ได้ศูนย์ นะจำนวนอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเป็นเศษส่วนแล้วตัวส่วนเป็นศูนย์ แสดงว่ามันหาค่าไม่ได้นะครับ เป็นจำนวนจริงก็ไม่ใช่ เป็นจำนวนเชิงซ้อนก็ไม่ใช่นะครับ อันนั้นก็เลยสรุปว่าตัวนี้หาค่าไม่ได้ ในเมื่อ fi หาค่าไม่ได้นะครับ จากนิยามความต่อเนื่อง เราจึงได้ว่านะครับ เราจึงได้ว่าดังนั้น f ตัวนี้นะครับ ไม่ต่อเนื่องนะ f ตัวนี้นะครับ ไม่ต่อเนื่องที่ z เท่ากับ i นั่นเองนะครับ